สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ กันชริยานะคะ ที่ได้มอบคะแนน 300 คะแนนนะคะแม่ควานก็ได้จัดหญ้านะคะ ให้กับพี่พลายบัวทองนะคะ 18 มัดนะคะ 6 มัด 100 คะแนนนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะป้อนให้แล้วนะคะของคุณแม่นะคะป้อนให้แล้วนะคะกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เมตตาพลายบัวทองช้างพิการขานะคะ ยังไงก็ฝากพี่พลายบัวทองช้างพิการขานะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าที่ท่านได้เมตตานะคะออเดอร์ยานะคะ ให้กับน้องช้างนะคะ น้องช้างก็เป็นช้างพิการขานะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋ายังไงก็ฝากด้วยเนาะฝากคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ ทานยังอร่อยเลยนะคะพี่พลายบัวทอง เดี๋ยวหอบหญ้าให้อีกก่อนนะคะแม่ หญ้าเขียวๆสดๆนะคะ6 มัด 100 คะแนนนะให้แม่จ๋าหญ้าเขียวๆสดๆ6 มัด 100 คะแนนนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะหญ้าเขียวๆสดๆนะคะ6 มัด 100 คะแนนนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าป้อนให้แล้วนะคะ ของคุณแม่นะคะ300 คะแนนนะคะ คุณแม่กันชริยานะคะ กันชริยานะคะ ป้อนให้แล้วนะคะกราบขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ขอบารมีพระอุปกรรมช้างนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่นะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ หน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมหวังมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ สาธุสาธุค่ะกราบขอบคุณมากเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่มองเห็นพี่พลายบัวทองช้างพิการขานะคะกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ ป้อนสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะคะ จะได้มีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะคุณแม่จ๋าสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆ เลยนะคะ 300 คะแนนก็ 18 มัดนะคะ 6 มัด 100 คะแนนนะคุณแม่จ๋า หญ้าเขียวๆ สดๆ นะคะ จากไร่จากทุ่งเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ ทุ่งหญ้าเขียวๆ นะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ บ้านพลายบัวทองก็ยินดีบริการให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ยินดีบริการให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ยังไงก็ฝากพี่พลายบัวทองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะแม่จ๋า หญ้ากำลังสวยเลยนะคะแม่จ๋า หญ้ากำลังสวยเลยนะคะ นี่นะคะ เขียวชอุ่มเลยนะคะแม่จ๋า หญ้าใบข้าวนะคะ หญ้าใบข้าวสวยๆ เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาจับมาจองกันได้นะคะ ทักทายพูดคุยกันได้เด้อคุณพ่อคุณแม่จ๋า แวะเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า แวะเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ พร้อมส่งตามออเดอร์นะคะ 6 มัด 100 คะแนนนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า